สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตื่นขึ้นมาก็พร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำดีจ้า ฝนตกจ้าพี่น้องเช้านี้ นี่สิเป็นหน้าบ้านเนาะจ้า ต้นว่านหางจระเข้อยู่หน้าบ้านเนาะจ้า ถืกฝนเพิ่นก็สดชื่นเขียวขจีคักจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะจ้า ยายเอ๋ก็เข้าครัวจ้าพี่น้อง ไปเตรียมหั่นกะหล่ำ เตรียมไว้ถ้าเฮ็ดผัดกะหล่ำใส่ไข่ ห่อข้าวให้อีหล่าไปกินตอนเที่ยงอยู่โรงเรียนจ้า ผัดกะหล่ำยายเอ๋ก็เฮ็ดง่ายๆ จ้าพี่น้อง เฮ็ดทั่วๆ ไปเหมือนเฮาผัดผักธรรมดานี่ล่ะจ้า เฮาก็ปรุงทั่วๆ ไป ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่น้ำปลา ใส่ซอสน้ำมันหอย เหมือนเฮาเฮ็ดกับข้าวอย่างทั่วๆ ไปนี่ล่ะจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้า แล้วก็ซิมเบิ่งจ้า ถ้าขาดเหลืออันใดเฮาก็ปรุงไปตามที่เฮากินน่ะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นยายเอ๋ก็ซิมเบิ่งเนาะจ้า สำหรับยายเอ๋ว่าแซ่บแล้ว ยายเอ๋ก็ตักเตรียมใส่จานไว้ แล้วยายเอ๋ก็มาตักใส่ห่อข้าวไว้ให้ลูกสาวจ้า เพิ่นสิมักให้ยายเอ๋ห่อข้าวให้ไปกินตอนเที่ยงจ้า เพิ่นขี้คร้านไปรอคิวอยู่โรงอาหารโดนจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็เตรียมใส่กระปุกให้เพิ่น ใส่ถุงพลาสติกให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากที่ยายเอ๋เตรียมห่อข้าวให้ลูกสาวไปกินตอนเที่ยงอยู่โรงเรียนแล้ว ยายเอ๋ก็เตรียมรถไว้แล้วจ้า นี่ละรถเปิดประทุนยายเอ๋นี่ละจ้า สิไปส่งอีหล่าไปโรงเรียนจ้า หลังจากนั้นยายเอ๋ก็สิไปตลาดจ้าพี่น้อง มาฮอดตลาดแล้วจ้า ช่วงนี้ฝนตกจ้าพี่น้อง เห็ดออกหลายคักจ้า เทิงเห็ดเทิงอึ่งจ้าพี่น้อง ของป่าจ้า
บ้านนี้ขายสาม ฝนตกนำแล้ว เปลี่ยนราคาอีกแล้ว อันนี้หนัง อันนี้ฝ้าย 200 อันเดียวกันกับตัวนั้น
แต่ว่าล้างแล้วก็
แม่น อันนี้หนัง 500 คือกันกับตัวนี้ ใกล้หมดแล้วบาดนี้ กิโล
เห็ดตะไคร้บ่จ้ะ
แม่นค่ะ
จานจักบาทจ้ะ
อันนี้ 150 บาทค่ะ จานเดียว
ช่วงนี้ฝนตกจ้ะพี่น้อง อึ่งหลายคักจ้า มีทั้งโตไข่โตบ่ไข่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งทามจ้ะ
ที่นู่นก็มีนะคะ
อันนี้เป็นเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง ฝนตกเนาะ อึ่งมันเลยออก
แต่มันบ่มี
มันบ่ทันได้ไข่แม่นบ่จ้ะ
อันมันเพิ่นเลือกออก
อ๋อ ผู้เพิ่นซื้อก่อนเฮา
ถ้ามันไข่
ย่างมาเบิ่ง เห็นปลาทู เห็นส้มผักเสี้ยนจ้ะพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนเป็นตาแซ่บคักจ้า ยายเอ๋ก็เลยซื้อไปถุงหนึ่งจ้า
โอ้ย ผักเสี้ยนของแม่ก็เนาะ
อันนี้จานเท่าไหร่จ้ะ
50 ก็ต้อง 40 ก็ได้
ไก่น้อย
อันนี้เงินพันค่ะ ผักเสี้ยน
เห็ดปวกไก่น้อย ยายเอ๋เข้ามาในตลาดแล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกับข้าวร้านประจำจ้า กับข้าวร้านนี้แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง ซื้อกับข้าวแล้วก็ย่างผ่านร้านเสื้อผ้าจ้ะพี่น้อง เสื้อผ้าก็งามๆ จ้ะ หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์จ้ะพี่น้อง ราคาก็บ่แพงจ้ะ มีแต่โตงามๆ จ้ะพี่น้อง นี่แหละ แต่โตสวยๆ จ้ะ สวยสวย ยายเอ๋ย่างมาเห็นร้านยายลาวขายผักแบบบ้านๆ เฮาแหมพี่น้อง ผักลาวงามงามจ้ะ ราคาก็บ่แพงจ้ะพี่น้อง กำละ 10 บาทจ้ะ ผักลาวสดๆ ใหม่ๆ อยู่ ยายเอ๋เห็นผักพายลาวงาม ยายเอ๋ก็เลยซื้อนำลาวกำหนึ่งจ้ะ เอามาไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งตอนเที่ยงจ้ะพี่น้อง คือสิแซ่บดีจ้ะ ยายเอ๋ว่า จ้าพี่น้อง ยายเอ๋กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้า ยายเอ๋มีกับข้าวเช้าอยู่มื้อนี้ ยายเอ๋เลยบ่ได้ซื้อกับข้าวหลายอย่างจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็ซื้อมาไว้แต่พอได้กินกับพ่อใหญ่ อันนี้สิเป็นแตงกวาจ้ะพี่น้อง ซื้อนำแม่ค้าบ้านเฮาจ้ะ เพิ่นมาขายอยู่ตลาดยามมื้อเช้า อันนี้สิเป็นส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ยายเอ๋เห็นเป็นตาแซ่บกินกับตำบักหุ่งตอนนั้นเที่ยงแหมจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นต้มไก่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักพายจ้ะพี่น้อง กำหนึ่งเอามาไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งตอนกลางเว็นจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ขาดบ่ได้จ้ะ เวลายายเอ๋อยู่เมืองไทย ขาดบ่ได้เลยคือชาเขียวจ้ะพี่น้อง ร้านประจำยายเอ๋เลยจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า